สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักกับ Entrepreneurial Mindset EP 22/26 กับธุรกิจขนาดเล็ก กับการเป็นผู้ประกอบการ โดยนายพงศักดิ์สุขจันทร์ครับ ธุรกิจขนาดเล็กกับการเป็นผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจ มักมีความหมายเดียวกันคือทำในสิ่งที่เป็นอยู่ให้ประสบความสำเร็จ ผู้ประกอบการคืออะไร ผู้ประกอบการเป็นกระบวนการที่บุคคลตระหนักถึงโอกาสธุรกิจและสร้างธุรกิจจากมัน ความสามารถของบุคคลในการพัฒนาและจัดการธุรกิจที่มีความเสี่ยงจากการทำกำไรในระยะยาว ผู้ประกอบการประเภทต่างๆ 1. เจ้าของธุรกิจตามบ้าน คือผู้ประกอบการที่ดำเนินการธุรกิจจากที่บ้าน ซึ่งต่างจากธุรกิจอื่นๆที่ใช้สำนักงานในการประกอบธุรกิจ ผู้ประกอบการที่ทำงานที่บ้าน รายใหญ่บางแห่งเคยได้เป็นธุรกิจที่ใหญ่โตอย่างเช่น Apple และ Disney 2. ธุรกิจออนไลน์ คือผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจออนไลน์ พวกเขาใช้อินเทอร์เน็ตเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือองค์กรขนาดใหญ่ ตัวอย่างที่ได้รับรายงานจากกิจกรรมออนไลน์ได้แก่ Amazon และ eBay ส่วนธุรกิจสุดท้ายคือ ผู้ประกอบการต่อเนื่อง ผู้ประกอบการต่อเนื่องมีหลายธุรกิจในคราวเดียว พวกเขาจึงมีแหล่งรายได้ที่มาหลายทาง ธุรกิจขนาดเล็กคืออะไร ธุรกิจขนาดเล็ก คือธุรกิจที่มีการควบคุมและความเป็นเจ้าของบุคคลเพียงคนเดียวหรือไม่กี่คน จะควบคุมกระบวนการที่ตัดสินใจ นอกจากนี้ ธุรกิจขนาดเล็กยังมีพนักงานไม่กี่คนเช่นกัน ลักษณะของธุรกิจขนาดเล็ก จำนวนพนักงานน้อย ปริมาณการขายสินค้าค่อนข้างต่ำ ความแข็งแกร่งทางการเงินที่อ่อนแอ มีขนาดค่อนข้างเล็ก การใช้เงินทุนเริ่มต้น ขออยู่ที่ในระดับต่ำ มีการส่วนแบ่งตลาดเพียงเล็กน้อย มีองค์กรการจัดการขนาดเล็ก มีความแตกต่างระหว่างธุรกิจขนาดเล็กกับการเป็นผู้ประกอบการ พฤติกรรมของธุรกิจขนาดเล็กและการเป็นผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก ต่างมีอาชีพอิสระ แต่มีพฤติกรรมต่างกัน ผู้ประกอบการมักต้องการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาสิ่งต่างๆ ในทางกลับกันเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กพอใจตราบเท่าที่พวกเขาประสบความสำเร็จ และจะไม่ค่อยพยายามอะไรในมากกว่านี้ นวัตกรรมในธุรกิจขนาดเล็กและการเป็นผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการที่เป็นที่รู้จักในการคิดค้นและพัฒนาสิ่งต่างๆ เป็นเทคนิคเมื่อเทียบกับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก ที่มักจะทำในสิ่งที่ผู้ประกอบการทำอยู่แล้ว ในขณะที่ผู้ประกอบการทำงานเป็นเชิงรุก แรงจูงใจของธุรกิจขนาดเล็กและการเป็นผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะเริ่มต้นธุรกิจ เพราะพวกเขาหลงใหลในสิ่งนี้ และทำในสิ่งที่รักโดยที่ไม่คำนึงถึงความเสี่ยงหรือผลกำไรตามมา สไลด์นี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบระหว่างผู้ประกอบการและธุรกิจขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างพฤติกรรม วัฒนกรรม แรงจูงใจ ส่วนแบ่งของตลาด และความคิด สรุปธุรกิจขนาดเล็กกับผู้ประกอบการ เจ้าของธุรกิจขนาดเล็กและผู้ประกอบการต่างมีอาชีพอิสระและมีอะไรที่เหมือนกันมาก ดังที่เราได้เห็นข้างต้น บริษัทบางแห่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างแอปเปิลเริ่มต้นจากที่บ้านเช่นกัน ดังนั้นผู้ประกอบการส่วนใหญ่จึงเริ่มต้นจากจุดที่ต่ำ เป็นธุรกิจขนาดเล็กจนเจริญเติบโตประสบความสำเร็จ EP 22 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ต่อไปขอเชิญท่านไปกับ EP 23 ต่อเลยครับ สวัสดีครับ